การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2565 นะฮะที่สนามเทพหัสดินนะครับนักกีฬากำลังจะสัมผัสมือกันนะครับ นะฮะ
เจอกันอีกแล้ว
ในช่าง เนี่ยฮะ
ครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ ทีมศิษย์เก่าอาวุโสจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเสื้อสีชมพูนะครับกับทีมศิษย์เก่าอาวุโสสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับที่สนามเทพหัสดินวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2565 นะครับเดี๋ยวขอด้วยครับ โอเคครับเยี่ยมครับโอเค
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะ โทษนะครับ1 2 3อีกรูปนะครับ
โอเค
1 2
ได้
ขอบคุณครับ
เสียงเดี๋ยวนิดนึงนะ
เหลืองครับเอาแดนหรือบอล แดนนี้นะ เริ่มเล่น
ขอบคุณครับโอเค บี เด็ด
ตึงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว
หมายความว่าไม่ต้องรีบพุ่งหน้า
แต่ถ้ามีช่อง
เพราะในช่วงที่คุณตึงเนี่ยคุณได้ขยายกล้ามเนื้อคุณด้วยอะไรด้วยแล้วเดี๋ยวคุณเซตได้แล้วสักพักหนึ่ง
เราอยู่นี่ลอยสองตัวแล้วเข้ามาตรงมึงนั่นแหละสองตัว
โอเคเยี่ยมนะการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะบัดนาว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะขอตัดเข้าไปผมจะต้องไปถ่ายภาพ นิ่งด้วย โอเคมัน จริงๆก็มีคนมาช่วยถ่ายเนี่ยวิดีโอ คนเดียวต้องถ่ายทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวด้วย แล้วก็มีสตาฟอีกคนมาช่วยถ่าย เราเน้นกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานฮาเฮเฮฮา เอาละครับเดี๋ยวจะ เข้าสู่การแข่งขันนะฮะเวลาในขณะนี้เวลา 16:58 น.เป็นเวลาที่ เราจะเริ่มแข่งขันในเวลา 17 นาฬิกานะฮะก็โอเค มันก็ ตอนนี้ครับผม ก็ปลอกแขน <laughs> ปลอกแขนต้องใส่ให้ตรงนะฮะ ที่รัดอยู่ตรงข้อมือนะฮะสีขาวคือ58อัพ <laughs> ถ้าสีอะไรนะ ถ้าสีฟ้าคือ
54 ถึง 57
54 ถึง 57สีเหลืองคือ50 ถึง 53อายุน้อยที่สุดในสนามคืออายุ50ปีนะฮะห้ามต่ำกว่า50นะแต่อายุมากกว่าได้ตามที่บอก อายุน้อย ไม่สามารถไปลงเปลี่ยนตัวแทนอายุมากได้แต่อายุมากสามารถลงมาเปลี่ยนแทนตัวที่อายุน้อยได้ <laughs> เป็นกฎกติกาที่ตั้งกันไว้ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับผม ในทัวร์นาเมนต์นี้เลยทีเดียว เริ่มการแข่งขันแล้วครับ จะถ่ายภาพ วิดีโอภาพนิ่งก่อนฮะวิดีโอก็หยุดไว้ก่อนตอนนี้ เดี๋ยวถ่ายเป็นระยะระยะนะวิดีโอเนี่ยเนาะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับทีมอาวุโสอยู่ในสีชมพูบุกจาก ขวาไปซ้าย และกำลัง เสื้อสีส้มบุกจาก ซ้ายขึ้นมาทางขวาตอนนี้จุฬา บุกอยู่นะฮะ ลาดกระบังก็ ตั้งครับดู หมายเลข6นี่เนาะดูโหยังแข็งแรงอยู่นะนี่อายุ50นี่ฮะนี่58ไอ้โอ้โหเจ็บ ต้องโทษกันนะฮะต้องขอโทษกันบางที ด้วยความที่ สูงอายุนะ บางจังหวะบอลมันก็อาจจะผิดพลาดไปได้ ให้ดูกันสักนิดนึงก่อนโอเคบรรยากาศอย่างเงี้ย เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูบรรยากาศรอบๆสนามเทพหัสดินซะก่อน ไทยจันทร์ให้ดูบรรยากาศเห็นว่ามีตึกมีอันนั้นเป็นรถไฟฟ้านะเป็นรถไฟฟ้า BTS นะ ถ้ามารถไฟฟ้า BTS ก็ ลงที่ สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินี่นะฮะตรงนี้นะเห็นไหมเดินออกไปจากสนามตรงนี้ก็เดินขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยเนี่ยตรงนี้ก็อาคารนิมิบุตรอินเตอร์สเตเดียมนิมิบุตรนะ เลยถัดไป นะตรงนั้นก็มาบุญครองเนี่ยสถานีก็อยู่ตรงนี้เลย เดินออกจากสนามไปก็ถึงเลยเนี่ยประมาณสัก20 เมตรก็ถึงแล้วไหม ถ้าหมายถึงว่าเดินออกจากประตูตรงนั้นถ้าก็เปิดนะเดินไปปั๊บปั๊บขึ้นเลย โอเค เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ